สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดป้าแอมแน่พี่นะ เต็มโพนอยู่จ้า มาเก็บซอยป้าแอมเด้อจ้า บัดนี้กำลังขึ้นมาแต่นาพี่น้อง ขาวจักผากอยู่ในข้างทางนี่พี่น้องเอ้ย งามก็งามแท้ๆ พี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อจ้า เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ เป็นตาออนซอนคัก โอ้ย มืดก็มืด ยุงก็หลายบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยป้าแอมแน่เด้อจ้า หลายคักหลายแน่ เฮ็ดจั่งใดสิเอาเบิดนี่พี่น้อง โพนนี่ก็เกิดคู่ปี เกิดได้เกิดดีพี่น้องพุ้นน่ะ บ่เคยพลาดเลย ป้าแอมขอเวลาหยุ่มเอาหยุ่มเอาก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง มันค่ำแฮงแล้ว เดี๋ยวจั่งเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ค่ำแล้ว ป้าแอมก็เก็บบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สิเมือแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว หลายโพด หลายโพด เต็มโพนนั่นพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายโพนให้เบิ่งเด้อจ้ะ เก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไหวแล้วพี่น้อง บ่ไหวแล้ว เก็บบ่ชนะแล้วจ้า บัดนี้ ยุง ยุง ได้ป้าแอมสิเก็บเบิดพี่น้อง โอ้ย ค่ำมืดแล้ว ยุงก็หลายๆ แท้ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เขามาถ่ายทางใน พุ้น ขาวหุ่งเต็มทีบอยู่ โอ้ย เก็บบ่เบิดแล้ว เก็บบ่เบิดแล้ว เก็บบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สิเมือซ่อมเฮือนพี่น้อง สิได้นอนยามใดบัดนี้ขะน้อย สวดกระตา อันนี้อีก ดอกเห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งดำ มาล้างซอยป้าแอมเด้อบัดนี้ โอ้ย ป้าแอมสิล้างเห็ดผึ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ล้างต้มไว้ซะก่อน ล้างแล้วจั่งสิไปล้างเคลียร์เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง คันมันบ่เบิดป้าแอมก็สิเทถิ่มมื้ออื่นพู้นละ เห็ดปวกไก่น้อยก็ได้ <laughs> เมื่อยแล้ว ป้าแอมเด็ดล้างได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ที่เหลือป้าแอมก็บ่เอาแล้ว เมื่อย เมื่อยเก็บ มันเดิก สิเดิกสิดื่นเพื่อสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกับป้าแอมเด้อจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า